จัดหนักมังงะ byJookkui ภูมิใจเสนอ บริษัทนี้มีความรักเล่ม4ปกนะน่ารักไหมคือแบบว่าผู้หญิงเอาแก้วอะไรนะแก้วชานมไข่มุกเหรอหรือว่ากาแฟเย็นมาแตะแก้มนะครับน่ารักดีใช่ไหมโดยที่เรื่องนี้นะมีเล่ม4แล้วนะครับ1 2 3 4นี่ โดยที่ชื่อภาษาอังกฤษฮะเขาชื่อว่า Can You Keep the Secret นะครับเก็บความลับได้ไหมเล่ม1เล่ม2เล่ม3เล่ม4นี่ครับน่ารักมากเลย เนี่ยครับ1 2 3 4 Can You Keep the Secret บริษัทนี้มีความรักนะครับก่อนหน้านี้เคยรีวิวไปแล้วถึง3เล่มวันนี้ออกเล่ม4เล่าให้ฟังก่อนคือชายหนุ่มหญิงสาวคู่นี้ครับเขาทำงานอยู่บริษัทเดียวกันแต่ว่าที่บริษัทเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแบบว่าห้ามคบกันอะไรอย่างนี้นะโดยที่บางบริษัทเนี่ยเขาจะมีกฎใช่ไหมครับพนักงานห้ามเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้แต่ว่าเขาสองคนก็ไม่กล้าเปิดตัวกับคนที่บริษัทอีกอยู่ดีครับเขาก็แบบแอบแอบครับซ่อนๆซึ่งจะไม่ได้จำเป็นต้องซ่อนก็ได้เรื่องนี้เนี่ยจะมีช็อต service บ้างเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับเล่มหนึ่งน่ารักดีก็เขาก็ชอบกันแหละครับนี่ฮะอยากมีแฟนจังเลยเจอจับมืออะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ต้องแอบไม่ให้คนที่ออฟฟิศรู้นะครับเวลาแบบว่าสุดสัปดาห์อะไรเงี้ยเขาก็จะไปอยู่ด้วยกัน อะไรประมาณนี้นะครับโดยที่เนี่ยเวลาของค่ายนี้ครับเซนชูเนี่ยซองเนี่ยเขาจะแบบหนาใช่ไหมซองเขาจะแบบมีที่ว่างเยอะผมก็เอาเล่ม1เล่ม2ใส่ไปด้วยกันได้เลยใช่ไหมครับใส่2เล่มไปเลยเล่ม2เนี่ยเหมือนเขาจะแบบไปเที่ยวกันมั้งแอบ ไปเที่ยวกันครับน่ารักดีแล้วก็มีแบบ service ที่แบบว่าไปเที่ยวออนเซ็นอะไรประมาณนี้ครับนิดหน่อยนิดหน่อยเป็นเรื่องราวความรักของ2คนนี้ในบริษัทครับน่ารักดีแล้วก็มีช็อตแบบเวลาเราอ่านแล้วแบบยิ้มอะครับอ่านแล้วยิ้มน่ารักดีก็น่ารักกุ๊กกิ๊ก นะครับมีชุดนอนไม่ได้นอน <laughs> นี่ คืนนี้คงไม่ได้นอน <laughs> ท้ายเล่ม3นะครับทำให้แบบว่า ต้องซื้อเล่ม4ต่อนะครับเริ่มมาเนี่ยเล่ม4เนี่ยเริ่มจะโหดแล้วครับคือเล่ม4เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเปิดให้ดูหน้าแรกๆไม่ได้นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับนี่พระเอกของเราคือทาเทอิชิมาสึกุทำงานในแผนกบัญชีของบริษัทขนมซึดะเจ้าระเบียบกล้าหาญใจอ่อนง่ายชอบมิตสึยะมากนางเอกฮะมิตสึยะยูอิเพื่อนร่วมงานรุ่นเดียวกับทาเทอิชิ ทำงานในแผนการวางแผนชอบเอาชนะและปากร้ายแสร้งทำตัวเป็นแบบนั้นแต่จริงๆแล้วชอบทาเทอิชิมากๆแล้วก็มีแบบเพื่อนร่วมงานทั้งหลายนะครับขณะที่กำลังเก็บเรื่องความสัมพันธ์ไม่ให้คนรอบข้างรู้พระเอกและนางเอกก็มีความสุขกับการคบหากันอย่างลับๆช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันต่างบ่มเพาะความรักที่มีต่อกันอย่างลึกซึ้งแต่เพราะข่าวลือเล็กน้อยในบริษัททำให้มิตสึยะเข้าใจผิดว่าจริงๆแล้วทาเคอิชิก็อาจจะเนื้อหอมในหมู่สาวๆก็ได้จนออกอาการที่เก็บไว้ไม่อยู่ ทำให้พระเอกของเราผู้ตื่นเต้นตะลึงได้เห็นอะไรประมาณนี้เนี่ยครับก็มีช็อตแบบว่าเนี่ย นี่ช็อตจู่โจมฮะช็อตจู่โจมน่ารักดีครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแบบว่าเรื่องเกี่ยวกับในบริษัทขนมเขาแหละครับ มีแบบว่าวิดีโอคอลหากัน นะครับน่ารักดีใช่ไหม นี่ ประมาณนี้คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนุ่มสาวในออฟฟิศครับน่ารักดีสำหรับคนวัยทำงานเนาะถ้าเกิดว่าเป็นวัยเด็กๆ10 กว่า 20 ที่ยังไม่ได้ทำงานอาจจะดูแล้วไม่ค่อยอินนะครับแต่ว่าถ้าแบบว่า 23 24แบบเริ่มทำงานแล้วก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยมันน่ารักดีอะคือมันอินอะมันอินนะครับมีความรักในออฟฟิศก็น่ารักดีเรื่องนี้รีวิวเท่านี้แล้วกันเพราะว่าแกนเรื่องมันมีแค่นี้เลยครับที่เหลือมันจะเป็นแบบอะไรไปหาลูกค้าด้วยกันไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน อะไรประมาณนี้ครับน่ารักดีน่ารักดีเล่ม4ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่าโหดที่สุดในบรรดา4เล่มประมาณนี้แล้วกันสนุกนะครับบริษัทนี้มีความรักสำหรับคนที่อยู่ในวัยทำงานสนุกดี สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์ Subscribe จัดหนักมังงะ by Jookkui สวัสดีครับ